พระพุทธเจ้าสอนเราไว้ว่า ร่างกายนี้คือก้อนทุกข์นะคะ ร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุดินน้ำไฟลมนะคะ เราจะต้องเอาธาตุดินน้ำไฟลมธาตุสี่อย่างนี้เข้าไปหล่อเลี้ยง ร่างกายเหมือนเดิมเพื่อให้ร่างกายตั้งอยู่ได้ ตั้งอยู่ได้นานนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งเป็นสิ่งธรรมชาติร่างกายก็เป็นของธรรมชาตินะคะ มาตัวเปล่าสุดท้ายก็ไปตัวเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่สมบัติของเราที่แท้จริงนะคะ ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราที่แท้จริงเรายืมธรรมชาติมาใช้แค่ชั่วคราวเท่านั้นสุดท้ายเราก็ต้องคืนร่างกายนี้ให้กลับไปสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมเมื่อถึงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปทุกข์กับชีวิตพึงใช้ชีวิตให้มีความสุขสนุกกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ตื่นรู้และเบิกบานในธรรมตลอดไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมชาติทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมบัติของโลกนะคะ มาตัวเปล่าสุดท้ายก็ไปตัวเปล่าอยู่ดีนะคะ อย่าไปทุกข์กับใช้เอออย่าไปทุกข์กับชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ใช่ของเราทั้งหมดนะคะ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตมันกำลังก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงและก้าวไปสู่การเสื่อมสลาย ในที่สุดนั่นเองนะคะ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นกับทุกสิ่งนะคะ แบ่งปันองค์ความรู้ดีแค่นี้ก่อนนะคะรักทุกคนค่ะ